ครับ
ครับ กินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง
มื้อนี้บ่มีหยังลงพี่น้อง มาเบิ่งกับข้าวเที่ยงครับผม มื้อนี้มีหยังแหน่บ่าวเก่งกับข้าวเที่ยงอะ
อาหารเก๊กครับพี่น้อง ข้าวกล่อง อันนี้ไก่บ่แกม ไก่เนาะ
ไก่ ไก่
อันนี้ก็เต้าหู้ไข่ ลวกบักเขือ
ครับ
ลวกผัก กะหล่ำลวก
ปลา ตัวไหนอย่างเดียว
บ่าวแกมใส่ตำแจ่วน่ะ
โอ้ยพี่ ขาดบ่ได้เลย
ขาดบ่ได้แม่นแจ่วแม่นบ่
แม่น
มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันครับ
ขาดบ่ได้แม่นตำแจ่วว่าติ
อาเตอ คนไต้หวันครับ มากินข้าวของเขานะ อาเตอ ยูทูบ ยูทูบ
ยูทูบเบอร์
กินข้าวไวๆ ครับผมกินปั๊บปั๊บปั๊บเลยใส่ตะเกียบ กินข้าวแล้วก็สิพักผ่อนตามอัธยาศัยครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมันขายงานอยู่ ขายงานอยู่
กินข้าวเด้อพี่น้อง หิวแล้ว สั่นแล้ว เที่ยงแล้ว บ่าวเก่งก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลยบ่ คุยนะ คุยแหน่
บ่ก้มไหน จากตั้งแต่โรงงานไป บ่ได้เงยหัวจักเทื่อเนาะ
เงย กับข้าวครับ
เงยขึ้นมาบัดใดก็เห็นแต่หน้าเฒ่าแก่น้อยเนาะ
ซองพอไหวอยู่ติ
แม่นอยู่ แกบ่คิดหยัง แต่ว่าแกหังมักแนมนะ บ่ล่ะ คิดหยังคิดหยังเฮาก็บ่รู้แล้วมันคั่นเนาะ
เมื่อยบ่บ่าวเก่ง
ฮะ
เมื่อยบ่มื้อนี้
โอ้ มันก็บ่เท่านั้นเนาะ ผู้เดียวเนาะ <laughs> หมุนอยู่บ่วันนั้น ว่ามันก็พอเฮ็ด
ไปแล้วครับ คนไต้หวันมันกินข้าวคาวเดียวแม่ บ่พอ 2 นาที
มันก็พอเฮ็ด
กินข้าวไว
บ่เฮ็ดไปนะ แต่ว่าก็ดีอยู่วะ มันมีงานตรงนั้นตัดอยู่นะ
นี่แหละครับ กับข้าวเที่ยงแต่ละมื้อเนาะ กับข้าวเที่ยงแต่ละมื้อก็เป็นข้าวกล่องเนาะบ่าวเก่ง
ฮะ
กับข้าวเที่ยงแต่ละมื้อเป็นข้าวกล่องครับ
มันที่นี่ข้าวกล่องประมาณนี้พี่น้องเอ้ย พวกไก่กับหมูกับปลา
แพะแกะไปสั่นน่ะติ
หมุนกันนี่เนาะ
ข้าวแล้วก็พักผ่อนครับพี่น้องครับ บ่มีหยังครับมื้อนี้ครับ ถ่ายเบิ่งกับข้าวเที่ยงซื่อเนาะ เดี๋ยวก็เจอกันพุ้นละครับ วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์พุ้นละครับพี่น้องครับ EP นี้ก็สิลาไปส่ำนี้เด้อครับพี่น้องครับ ขออนุญาตกินข้าวนอนก่อนบัดนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
กินข้าวนอน